กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดออกมาระบายเดือดใส่ผู้ตัดสินศึกไทยลีกไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกลัวอะไรอยู่แต่ชมปราสาทสายฟ้ายกระดับลีกไทยมาก หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเจ้าเมืองทองยูไนเต็ด สี่ต่อสี่ แบบสุดมันในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนจาก สิบเก้า นัดนำจ่าฝูงมีแต้มห่างรองจ่าฝูงอย่างซูแบงคอกยูไนเต็ด เก้า คะแนนส่วนกิเลนผยองเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนรั้งที่ เก้า หลังเกมมาริโอยูรอบสกีกุนซือกิเลนผยองเปิดเผยว่าทุกคนคงจะได้เห็นในเกมจังหวะที่เรบินซูลากาไปทุ่มบอลใส่แสดงความไม่พอใจต่อผู้ตัดสินแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิ่งเงียบลีกระดับนี้ควรจะมีการตักเตือนกันสักหน่อย บุรีรัมย์ไม่ได้ทำอะไรผิดแถมเป็นทีมที่ทำให้ไทยลีกพัฒนาแข็งแกร่งทั้งในและนอกสนามแต่งงที่ว่าทำไมผู้ตัดสินไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยมีหลายจังหวะอย่างช็อตที่เอกนิษฐ์ปัญญาลากบอลเข้าไปถูกนฤบดินทร์ทำฟาวล์แต่ก็ไม่มีใบเหลืองที่สองและจังหวะของปรเมศอาจวิไลที่ลากเข้าไปในเขตโทษก็โดนทำฟาวล์ทำไมถึงไม่กล้าตัดสินใจ โปรแกรมนัดต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบโปลิศเทโร เอฟซี วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนเมืองทองยูไนเต็ดจะไปเยือนชลบุรี เอฟซี วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเก้านาฬิกาในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบ